สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น SC กับผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 และการปรับตัวของราคาในปัจจุบัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น SC หรือว่าบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับหุ้นตัวนี้นะ เกี่ยวกับเหมือนเขาขายบ้านให้กับทุนจีนสีเทาอะไรประมาณนี้ ซึ่งทาง SC เนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ออกมาแล้วว่าเขาไม่ได้มีส่วนในการขายบ้านให้กับทุนจีนสีเทาอะไรประมาณนี้ โดยเขาก็ระบุว่าบ้านทุกหลังในโครงการนะครับจะเป็นการขายให้เฉพาะคนไทยและนิติบุคคลไทยเท่านั้น แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวอะไรพวกนี้ มันก็ไม่ได้กระทบราคาของหุ้น SC อะไรมากมายนะครับ ราคาก็ยังอยู่ในกรอบที่ก็ไม่ได้เสียทรงมากนะครับสำหรับหุ้น SC ก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งเพื่อขายและก็ให้เช่า ซึ่งก็จะมีทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ แล้วก็อาคารชุดพักอาศัย ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับ เขาก็มีในส่วนของธุรกิจที่ปรึกษาและบริหารงานด้านบริหาร เทคนิคด้านวิศวกรรม และระบบงานสนับสนุน โดยที่รายได้ส่วนใหญ่ของตัวบริษัทนะครับ ก็จะเป็นรายได้ที่มาจากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ซึ่งมีสัดส่วนรายได้ประมาณ 95% กว่าๆของรายได้ทั้งหมดของตัวบริษัท ในขณะที่รายได้จากค่าเช่าและค่าบริการรวมไปถึงในส่วนของรายได้จากค่าที่ปรึกษาและการจัดการนะครับ ก็มีสัดส่วนรายได้รวมๆกันแล้วประมาณ 4-5% กว่าๆเท่านั้นเอง และเมื่อเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้จากการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย เราก็จะพบว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเขานะครับ ก็มาจากโครงการในแนวราบ ซึ่งมีสัดส่วนรายได้ประมาณ 85% กว่าๆในขณะที่โครงการในแนวสูงก็มีสัดส่วนรายได้ประมาณ 9-10% เมื่อเรามาดูผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงไตรมาส 3 ปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 5,261 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 652.22 ล้านบาท หรือคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 15 สตางค์ต่อหุ้นสำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส 3 ปี 65 นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 12.24% ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 19.75% เมื่อเรามาดูผลประกอบการในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 14,329.17 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 120.98 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 38 สตางค์ต่อหุ้น กำไรสุทธิในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 9.42% เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมา ซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับรายได้จากการดำเนินงานของตัวบริษัทในงบราย 9 เดือนปี 65 ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 6.17% ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ ก็จะพบว่ามันเพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ของเขานะครับ ในส่วนของโครงการในแนวราบนะครับ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 14.7% ในขณะที่โครงการในแนวสูงเนี่ยรายได้ตรงนี้นะครับ ปรับตัวลดลงประมาณ 36.08% ซึ่งรวมๆแล้วก็มีผลทำให้รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ของเขานะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 6.08% ทีนี้เมื่อเราข้ามมาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดในงบราย 9 เดือนปี 65 เราก็จะพบว่าในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงาน ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินสดออกมานะครับจำนวนประมาณ 4,102.40 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับเราก็จะเห็นว่า เงินสดจากการดำเนินงานก่อนการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินดำเนินงานนะครับเขาเป็นการได้รับเงินสดเข้ามาจำนวนประมาณ 2,351.77 ล้านบาท อย่างไรก็ดีนะครับก็เหมือนว่าตัวบริษัทมีการนำเงินสดที่ได้จากการดำเนินงานของเขาเนี่ยไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับซึ่งเราก็จะเห็นจากในส่วนของสินค้าคงเหลือนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาจำนวนประมาณ 5,727.87 ล้านบาท ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานของตัวบริษัทเนี่ยเป็นการใช้เงินออกมานะครับ ในขณะที่เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุน ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินสดออกมานะครับประมาณ 349.83 ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็เป็นการใช้เงินสดเพื่อซื้อสินทรัพย์ถาวรนะครับ พวกที่ดินอาคารอุปกรณ์ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนอะไรพวกนี้ของเขานะครับ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงิน ตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินสดเข้ามานะครับจำนวนประมาณ 1,065.62 ล้านบาท โดยรวมก็จะมีทั้งการกู้ยืมเงินจากสถาบันทางการเงินนะครับ ทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาว ระยะยาวเนี่ยมีการกู้เข้ามาประมาณ 2,301.72 ล้านบาท แล้วก็ในส่วนของการออกตราสารหนี้นะครับ ได้รับเงินเข้ามาจำนวนประมาณ 4,600 ล้านบาท นอกจากการได้รับเข้ามาแล้วเขาก็มีการจ่ายออกไปด้วยนะครับ ทั้งหนี้เงินสดระยะสั้นจากสถาบันทางการเงินหนี้เงินสดระยะยาวจากสถาบันทางการเงินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มีการนำเงินสดออกมาจ่ายปันผลด้วยนะจำนวนประมาณ 1,181 ล้านบาทนะครับ โดยรวมแล้วในงบราย 9 เดือนปี 65 เนี่ยตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินสดเข้ามานะ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงิน เมื่อทั้ง 3 ส่วนนี้มาหักลบกันแล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่าในงบราย 9 เดือนปี 65 เนี่ยตัวบริษัทเป็นการใช้เงินสดออกมานะครับจำนวนประมาณ 386.61 ล้านบาท ซึ่งมาเอาไปหักลบกับเงินสดที่เขามีอยู่แล้วนะครับ ก็กลายเป็นว่าเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิสิ้นงวดนะครับของเขาก็เหลืออยู่ที่ 2,048.18 ล้านบาท ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับในงบราย 9 เดือนปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 53,504.14 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 32,825.39 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 27,118.32 ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.59 เท่านะครับ ก็ถือว่าณตอนนี้ตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างก็ไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าต่ำนะ ซึ่งหนี้สินส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ประมาณ 23,447 ล้านบาท ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนก็ประมาณ 12,477 ล้านบาท ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะมากเนาะ ซึ่งราคาในปัจจุบันของหุ้น SC นะครับก็อยู่ที่ 4 บาท 8 สตางค์ต่อหุ้นสำหรับหุ้น SC เนี่ยส่วนตัวผมเองถือว่าเป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผลประกอบการของเขาก็มีกำไรทุกๆปีนะ เพียงแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นหุ้นที่ค่อนข้างอิงกับการเมืองค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราดูจากสัดส่วนการถือครองหุ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตระกูลชินวัตรนะครับ อารมณ์ก็ประมาณเหมือนหุ้นแอดวานซ์ตอนที่กลุ่มชินวัตรนะครับเข้าไปถือ แต่ว่าตอนนั้นคือเหมือนเขาจะเป็นรัฐบาลใช่ไหม แต่ว่าณตอนนี้คือเขาไม่ได้เป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูแบบมีความเสียเปรียบอยู่นะครับ ก็นี่แหละครับการเมืองไทยเนาะมันค่อนข้างจะมีผลต่อการลงทุนอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคณปัจจุบันนะครับของหุ้น SC แล้วก็จะพบว่าแนวโน้มราคาณปัจจุบันนะครับก็คือเป็นขาขึ้นนะ ซึ่งก็เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควร เพราะราคามีการสร้างนิวไฮในรอบที่ผ่านมาแล้วนะครับ ราคาขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ4บาท50สตางค์นะก่อนที่ราคาจะมีการย่อลงมา เข้าใจว่าน่าจะย่อลงมาทดสอบตรงบริเวณ4บาทนะครับว่าจะแข็งแกร่งหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าราคาตรงบริเวณ4บาทเนี่ยสามารถรับเอาไว้ได้อยู่นะครับก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปนะครับราคาน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้ต่อ แต่อย่างไรก็ดีนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าราคาน่าจะลงมาย่ำแถวๆบริเวณประมาณสัก4บาทอยู่อีกสักระยะหนึ่งนะครับราคาอาจจะมีการหลุดตรง4บาทลงไปบ้างเล็กน้อยแต่คิดว่าก็น่าจะสามารถขึ้นมายืนเหนือ4บาทได้แต่คิดว่าราคาน่าจะยังไม่ไปในตอนนี้นะครับถ้าดูจากเส้น RSI ที่ก่อนหน้านั้นก็ขึ้นไปชนโซน overbought ก่อนจะมีการกลับตัวลงมาได้เล็กน้อยนะครับก็เลยมองว่ามีโอกาสที่ราคาหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีแรงขายกดลงมาบ้างนะครับ เมื่อเราไปดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับเราก็เห็นว่าแนวโน้มณตอนนี้ก็ยังคงเป็นขาขึ้นเช่นกันนะครับในกราฟรายสัปดาห์ โดยมีเส้น MA 75 ในกราฟรายสัปดาห์นะครับเป็นเหมือนแนวรับสำคัญของเขาเลยนะ ถ้ามองจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าแนวรับที่น่าสนใจและก็น่าจะเป็นแนวรับสำคัญของเขาในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณประมาณ3.60 บาทไปหาประมาณสัก4บาทนะครับน่าจะเป็นกรอบแนวรับที่น่าสนใจ ประกอบกับในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายสัปดาห์ก็ขึ้นไปชนโซน overbought แล้วด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้หลังจากนี้ไปนะครับราคาของหุ้น SC อาจจะมีแรงขายกดลงมา ก็เป็นว่ามองแนวรับตรงบริเวณเส้น MA 75 ในกราฟรายสัปดาห์ไว้ดีๆนะครับถ้าเกิดว่าลงมาสัมผัสตอนไหนเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้ามาสะสม แต่ว่าอาจจะต้องใช้กลยุทธ์ในการเข้าทยอยสะสมนะครับไม่ใช่เข้าซื้อทีเดียวนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาเคยหลุดตรงบริเวณเส้น MA 75 ในกราฟรายสัปดาห์ลงไปแล้วแต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งในรอบนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือ ราคามันอาจจะหลุดลงไปแล้วก็ไปหาตรงบริเวณเส้น MA 200 ในกราฟรายสัปดาห์ก็ได้ ก็คือตรงบริเวณประมาณ3บาทนะครับ ต้องเผื่อตรงนี้เอาไว้ด้วยนะเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงเนาะถ้าดูจากเส้น RSI ที่ขึ้นไปชนโซน overbought แล้วก็กำลังกลับตัวลงมานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น SC เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักก่อนเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ